กัน
รวมเลย
ไปแล้วครับ
ใช่เราคนแรกเลยเนาะ โอ้ยนั่งข้างหน้ามีทั้งสี่คนไม่นับว่าพ่อกับอีกทีม
โอ้ค่อยรู้สึกใช่ฮอได้เต็มเปรี้ยวหน่อย ภารกิจแรกนำไป10 กิโลตอนนี้นำซ้ายไปครับ เดี๋ยวผมกำหนดลงให้แล้วกันเดี๋ยวลอง เอาตรงนี้แล้วกัน เนี่ยภารกิจไปเลย ใกล้ๆนะใกล้ทางเข้าทางเข้าทางขวานะ 7.3 กิโลถึงเป้าหมายนะ
ตั้งทำอะไรเนี่ย เสียวเสียว
อีก6 กิโลถึงเป้าหมายนะ
ไปทางขวาไปทางขวา
ตามเห็นปลาซ้ายมาเป็นภารกิจเรานะลงเลยครับลงภารกิจลงเลย
ยิงจาไม่ต้องเอาของ ยิงจาไม่ต้องเอาของ
ลงเลยคุณตังตรงนี้ลงเลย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  ลง ลงครับลงอาจารย์ลง
เฮ้ยทำไม รอบนี้ผมเห็นแท็กวะ
ครับลง
แบบมีคนลงแบบกระโดดโดดไปที่แบบมีคน พัก
คุณตี้ทำไมรอบนี้เราเห็นตัวเราเองเนี่ย เอาคุณตีไม่ตั้งเหรอ
รีบ
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไร โอเค ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
ถ่ายรูปก่อนคุ้มกันแล้วพอ เดี๋ยวเราคุณโจ้มาแล้วกันเดี๋ยวเราจะบุกไปพร้อมกันเลย โอ้ก่อนครับเดี๋ยวผม ขอสองคนขึ้นไปตรงแนวสูงนะครับขึ้นไปตรงเนินดินสูงขอสักสองคนครับ
ไปฟังผมนะคนนี้
ผมขอไปส่องข้างบนนะเดี๋ยวขึ้นไปเรื่อยๆผมก็ส่องกล้องเลยว่ะ
ที่เหลือพุชเข้ามาครับที่เหลือพุชเข้ามาตรงบ้านนี่ครับ
คุณทีมข้างบนไม่มีคนส่องกล้องเหรอ เอาไงสองคนข้างบนอะ
เสร็จแล้วครับวาร์ปเลย
ทั้งหมดครับยึดบ้านหลังนี้ก่อนสองชั้นนี้ก่อนเอาไปจุดรวมพลอีกสองคนที่เหลือ
คุณทีมให้มาส่งเอาไปเคลียร์ไหม
เดี๋ยวรับทราบ
เอาเคลียร์พร้อมกันใช่ไหม
เข้าไปเคลียร์พร้อมกันครับเคลียร์พร้อมกัน ไป
หรือเราไปกลางถนนดีวะเนี่ย
อย่าไม่ดีไม่ดี
ไม่ใช่กลางถนนแบบข้างถนนอะเราล้อถนนไปอะตรงกำแพงอะ
เยอะมากอะ มันยังไม่รู้ว่าเรามา ผมเปลี่ยนกลยุทธ์แล้วคุณแม่ครับ ล็อกกลับมาทางเดิมแล้วมาตรงผมเลย
คุณทีมไหนวะ
เอาแนวสูง
โอ้เห็นตัวหนึ่งที่มันอยู่ตรงบ้านมันเนี่ย
ใช่ถอยหลังกลับมานะครับถอยหลัง
ถอย
วิ่งอ้อมบ้านหลังเมื่อกี้
มันเดินกลับ
บ้านพังมานี่ตามผมมาตามผมมา
เดินกลับไปตรงตีนเขาแล้ว
อ้อมมาครับอ้อมหลังบ้านไปหลังบ้านไปหลังบ้านอย่าไปหน้าบ้านอย่าไปหลังบ้าน
ผมรู้แล้วโอเครู้แล้ว
ผมดูในแมปอยู่ผมดูในแมปอยู่
มา
เดี๋ยวมาตั้งแนวยิงหน้ากระดานตรงนี้เลย เดี๋ยว
ไปเลยครับไปเลยไปเลย
ตั้งแนวยิงไว้ให้แบบว่ายิงได้เลยนะ
Soldier 200 meters front.
เนี่ยได้เปิดฉากยิงกันละทีนี้คุณโอ้ยิงเลยคุณโอ้ยิงคุณโอ้ยิง วิ่งมาเลยวิ่งมาเลย ต้องยิงแล้ว
บิ๊กบิ๊ก
ว่า
แป๊บนึงเดี๋ยวรักษาให้
Reload.
เค reload ครับ อุ้ย
Standing by. Ready. Standing by. Ready. Wait. Ready for orders.
พวกเวลนี่เจอของหนัก
บนเขาอ่ะตีนเขาวิ่งก็
แคปเคลียร์
บนเคลียร์ข้างบนเคลียร์
ข้างล่างเคลียร์ครับ โอเคคุณโอ้นำเลย
บ้านที่เคลียร์
อยู่ห่างถนนไว้นะครับอยู่ห่างถนนไว้พยายามชิดบ้าน
ข้างล่างเคลียร์ข้างล่างเคลียร์
บนเคลียร์
อันนี้ผมเคลียร์แล้วกัน
พยายามชิดบ้านนะชิดบ้านไว้ ตอนนี้ตรงนี้ผมกระจายกันมาอยู่
โอเคบ้านเล็กเคลียร์
คุณโจเดินไปเลยคุณโจเดินไปเลย
บ้านหลังนู้นบ้านสองชั้นไม่เคลียร์
ไปคุณโจตามคุณแมนครับคุณโจตามคุณแมน ทางขวามือครับคุณโจขวามือขวามือขวามือบ้านหลังของชั้นนะ เนี่ยหลังเนี่ยคุณโจเลยคุณโจเลย
มาเลยครับผมไม่มีใครเคลียร์ผมคนเดียวได้ไม่เป็นไร
เนี่ยผมส่งคุณโจแล้วส่งคุณโจแล้ว เผื่อไว้ก่อนเดี๋ยวผมระวังตรงนี้ไว้
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมขึ้นละ มันกระสอบลอยไปในนี้ที่ไงวะเนี่ย เคลียร์บ้านนี้เคลียร์แล้วครับบ้านหลังผมเคลียร์แล้ว
อ้าวไม่อยู่กลุ่มนี้ได้ไงวะเนี่ย
ว่าแปลไทยนี่ได้ใช้กันหรือเปล่า
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ครับ
ไม่ได้ใช้ครับ
แล้วคุณต่างคุณอยู่ไหนวะเนี่ย
อยู่ทางนี้อยู่ทางนี้
ไหน
ไม่ได้ใช้ผมไม่ได้ปิดออกไป
ไม่ได้ใช้ครับไม่ได้ใช้ ผมเจอระเบิดนะครับระวังนะระเบิดนะ
เฮ้ยเจอ ข้างหน้า
ครับเก็บ
รีบตามผมมาดิผมเป็นหมอ
โอเคมาแล้วมาแล้ว
ดูสัญลักษณ์ไว้
เฮ้ย ผมเจอ survivor pack
เอาเจอแล้วบอลสัน
โอเคโอเคเนี่ยผมหลบอยู่ผมหลบ
คุณบิ๊กผมเจอ survivor pack ว่ะ
ไหนเจอไหน
ไม่ใช่เดซี่
ก็นี่ไงก็คุณฟินิกเขา ให้มาด้วยไง ไม่เด็ก ระวังระวัง
เคลียร์ครับ
ผมจะอ้อมไปหลัง
ตายแล้วหนึ่ง ข้างเพื่อนอันตรายเลย
แม่ด้านหน้าคุณอ่ะ
โอ้
ทิ้งเขาทิ้งเขา
เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อย
โอเคได้
อ๋อ ตายแล้วมั้งตายแล้วเหรอ
ตัวเดียวใช่ไหมครับเอาเลย
มันมีกี่ตัวครับเมื่อกี้
ตัวสองตัวละมั้ง
เคลียร์ละ
Yes
เคลียร์มาแล้วเนี่ย
มานี่คุณบิ๊กเดี๋ยวผมพาไปดู survival pack ไหนนะคุณบิ๊กอยู่ไหน
โอ้แล้วคุณอยู่ไหนผมอยู่หลังคุณเนี่ย
เนี่ย
จังหวะนี้เป็นนิมิตหมายที่ดี
ผม ตามคุณตังเลยเนี่ย
นี่ผมเจอแม่ง drop อยู่บนบ้านว่ะเจ๋งวะ
เฮ้ยระวังระเบิด
พยายาม
ระเบิดเพียบเลย
อ๋อเขาต้องกินน้ำคุณทิม เขาเปิดรอแฟร์ได้เขาต้องกินน้ำเปิดรอแฟร์ไว้
นึกถึงตอนแพ้ที่มาเล่นเลยอะชื่อว่าลูกทีมลงขาหัก
เลิกเล่นตอนนั้นแหละที่แม่งขาหักแล้ววิ่งช้ากูละเซ็งมากเลย
เอากองใหญ่มาให้เดี๋ยวแป๊บนึง
ผมว่าผมไม่ชอบนะขาหักยังไม่เท่าไหร่กินน้ำอะไรเงี้ยเบื่อไอ้
ไปที่จุด drop นะครับไปเลยไปเลยที่จุด drop เลย Out of ammo. มีข้างหลังลังท้ายอยู่
ผมไม่ได้มีน้ำนะครับเดิน
อ่ะเดี๋ยวให้สิทธิพิเศษไปถึงก่อนไปที่หอ
เขาบอกว่าไป
ซื้อ Little Bird เหมือนเดิมนะ ไป Little Bird เหมือนเดิม
โอ้ยล้ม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 
เดี๋ยวผมออกไปติดบอกแฟร์กันนะครับ
ครับผม
อย่าลืม save ตัวละครด้วยนะ save ตัวละครกันออก
ไปเลย
ตัวไหนตัวอ้วนอ่ะ
อ๋อเมื่อกี้เขาโหลดเอาใช่ป่ะโหลดจากผมใช่ป่ะ
ใช่
อ๋อมีหน้ามีชุดแม่งเหมือนกันเทะเลย
จังหวะนี้ใครจะโหลดกระสุนโหลดระเบิดโหลดอะไรครับ
เขาบอกว่าใครจะโหลดกระสุนใครจะโหลด
โอเคพร้อมครับ
ภารกิจต่อไป 5.5 กิโล ที่ใกล้ถึงไทย
พื้นที่เป็นของ
โอเคครับ
เราต้องจุดลงเนี่ย